สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามีนัดกับเพื่อนไปเล่น wakeboard นั่นเองนะคะ เรานัดกับเพื่อนที่ open school ไว้นั่นเอง เพื่อที่จะไปท้าทายกีฬาใหม่ๆ แล้วก็เปิดประสบการณ์ในชีวิตนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ทุกคนคะตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ Thai Wake Park แล้วนะคะ ทุกคนพร้อมกับเพื่อนๆทุกคนหันไปเลยเย้ ทุกคนแนะนำตัว
ชื่อนนท์ครับ
ปีกุลค่ะ
ต้นกล้าครับ
แล้วก็
ติวครับ
ใช่ ก็คือว่าอันนี้เป็นแก๊งเพื่อนที่ open school นั่นเองนะคะ ก็คือถ้าหลายๆคนเนี่ย อะไรค่ะทุกคน ดู เขามันกันเกิน จำเอาไว้ เดี๋ยวเราจะต้องแก้แค้น ทุกคนคะหลังจากเล่นไปสองรอบก็คือไม่ไหวแล้ว กินไอติมพักเพราะว่ามันแบบมันเหนื่อยมาก มันใช้แรงเยอะมากทุกคน เป็นยังไงบ้าง
หดหู่
<laughs> ก็คือ
ง่วงมากเลยอะ
นี่เล่นเยอะเคเล่นน้อยสุดเลยอะแบบ ไม่มีแรงมันใช้แรงเยอะมากเลยอะก็คือแบบร่วงแล้วร่วงอีกแล้วแบบดูสภาพ
เก่งละ
ใกล้จะเลิกเล่นแล้ว ตอนนี้ก็ฟ้าค่อนข้างครึมแล้วนะคะทุกคน นี่ บรรยากาศตอนเย็นๆก็จะประมาณนี้เลยนะคะ มีคนจะเสียตังค์นะคะมาซื้อบอร์ด ไหนชมหน้าคนเสียตังค์โทรขอพ่อ
พ่อ ว่างไหม อ่านไลน์หน่อย
ขอตังค์พ่อ ตอนนี้ทุกคนก็กินข้าวนะคะ ยกเว้นเกดเพราะว่ามาม่าเตรียมข้าวไว้ที่บ้าน อร่อยกันส่วนเกด ร้องไห้แป๊บ
เกมไม่กินเอง
ก็จริงอยู่ แต่ตอนเย็นที่นี่บรรยากาศดีมาก มีคนเก่งๆเล่นเยอะมากเลยอะ